เรารู้จักตลาดที่เป็นแหล่งรวมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกัน ซึ่งจะเป็นที่อ้างอิงราคา หรือกำหนดเป็นราคากลาง ตลาดซื้อขายน้ำมันระดับสากลก็เป็นอย่างนั้นเช่นกัน มีจุดบางจุดที่ผู้ค้า ผู้นำเข้า ผู้ส่งออก นิยมมาใช้อ้างอิงราคา สำหรับตลาดน้ำมันสำเร็จรูปก็กระจายไปในจุดต่างๆทั่วโลก ทั้งอเมริกา ยุโรป เอเชีย โดยในทวีปเอเชีย ตลาดใหญ่ซึ่งเป็นที่ยอมรับและใช้อ้างอิงราคากันทั่วไปอยู่ที่สิงคโปร์ ดังนั้นไม่ว่าจะญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมถึงไทย จึงจำเป็นต้องอ้างอิงราคาซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูป รวมทั้งเทียบค่าขนส่งจากตลาดแห่งนี้ โดยจะมีบริษัท Platts ทำหน้าที่ประเมินราคาจากการซื้อขายทุกวันเมื่อปิดตลาดสำหรับใช้อ้างอิง นอกจากประเทศไทยที่มีการอ้างอิงราคาการซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปจากสิงคโปร์แล้ว ประเทศอื่นในภูมิภาคอาเซียนก็อ้างอิงด้วยเช่นกัน